สมัยรัชกาลที่หนึ่งเพิ่นแบ่งออก แล้วพวกอีสานนี่จริงๆแล้วมาจากลาวทั้งหมดพุ่นแหละตั้งแต่ ตั้งแต่พะวอพระตาเจ้าคำผงพระเจ้าสิริพุทธสารที่ที่ไล่ขาข้ามมา ก็เลยได้มาตั้งหลักตั้งฐานอยู่หลายสิ่งหลายบองหนองบัวลำพู ย้ายลงมา เพิ่นก็ยังนำมาตีมาฆ่า บานี้มีพวกเขานี่มัน ชาติลาวนำกัน แต่ว่าสัญชาติไทยซื่อๆคือกันกับพี่น้องอยู่อเมริกาสัญชาติอเมริกาแต่คนลาว ข้าน้อยนี่คนลาวแต่สัญชาติไทย กินข้าวเจ้าบ่เป็นเว้าไทยบ่ชัด คันเว้าลาวนี่หมดชาติมันเท่านั้นล่ะ ฉะนั้นก็ สิถือโอกาส ยื่นวีซ่าไปให้ได้ เพราะว่าพี่น้องเฮียกฮ้องหลายอยากให้พี่น้องไปลำข้าน้อยอยากไปลำ ลำให้ฟังหมด
ได้อายุสามอายุสามขวบแล้วก็พากันย้ายครอบครัวไปอยู่ประเทศลาวอีก
ลำให้ม่วน ลำให้สนุก ลำให้ไห
เพราะว่าพี่สาวแม่ก็อยู่พุ่น
ลำให้ พี่น้องมีความคิดฮอด
แม่ก็ย้ายพี่สาวอยู่
บ้านเก่าเมืองหลัง
คือมีพี่น้องอยู่สี่คนแม่
สัมพันธ์ไทยลาว ในชุดหมอลำลอง
คนแต่งงานแต่มาอยู่ฝั่งนั้นลาว
ลำเพลินลำเดินลำเต้ยขาน้อย ผลิตเทปช่วงนี้ออกมาหลาย
คนหนึ่งมาแต่ง ไปเลี้ยงลาว
เพราะว่าไปสมัย
เนี่ยพี่สาว
ห้าปีที่แล้วมานั้นผลงานขาน้อยบ่ทันมี
ผู้ที่สองหัน อยู่ที่อยู่อุดร
เดี๋ยวนี้ผลงานออกมาเพราะว่าลำเรื่องนางนกกระยางขาวท้าวกำกระดำพระเวสสันดรองคุลิมาน
อยู่ซอยสิบสี่ แถวภาคโน่นหนองบัวเลย
และก็พุทธประวัติ
แล้วก็ย้ายไปอยู่กาฬสินธุ์
และก็
วันนี้ก็ย้ายไปอยู่ตราดเลย
นกกระจอกน้อย ผาแดงนางไอ
ย้าย ย้ายไปตราด
นางผมหอม แล้วก็มี เตแม่ใบที่ออกไปหลายๆชุด
ไหนล่ะจูน
และชุดล่าหลังๆมานี่เนี่ยคือชุด
ทำไมไม่เอามานี่ล่ะขึ้นมานี่
ลำเพลินสาวรอบสองคู่กับอัคนาคุณไส
โอ้ยมาได้แล้วล่ะลูก
แล้วก็ ลำเต้ยชุดสุดท้ายนี่ลำเต้ยยังไม่ทันได้ออกแต่ว่าทายเสร็จเรียบร้อยแล้ว เป็นลำ เต้ยสิมวนหลายเต้ยผัวผัวฉันไปเต้น ผัวเธอต้องไปไต้หวันแต่ว่าผัวฉันนี่ไปไต้หนูเนี่ยชุดเป็นลำเต้ยก็สิออกไปให้พี่น้องชาวลาวในอเมริกาได้ฟังได้ชมกัน ขอฝากไปถ้าหากว่าข้าน้อยมีบุญวาสนาวีซ่าผ่าน ข้าน้อยไปแน่นอน ขึ้นฮอดประเทศอื่นบ่ไปข้าน้อยไปมาหมดแล้ว อันเยอรมันนั่นบ่ไปดอกมีแต่คนไทยฟังกัน มันเว้าไทยแล้วบ่มัก ก็คือคน ลาวเฮาอยู่ในอเมริกาก็จะต้อนรับยินดีขอขอบใจมากๆขอขอบคุณ ขอให้พี่น้อง อนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมหมอลำบ้านเฮาภาษาเฮาไว้ให้ดี ข้าน้อยเนี่ยเป็นผู้ที่อนุรักษ์ภาษา ข้าน้อยบ่ค่อยเว้าไทยดอกเว้าไทยบ่เก่ง คันเว้าลาวนี่ไทยแน่ ก็ขอขอบใจขอบคุณขอบคุณเพื่อนฝูง ได้มา
สาวผู้ที่สอง
อ่า
เจ็บขา
เยี่ยมมายามอยากมาให้ไปเทนเนสซีพุ่นละ จังไดกับหลายสายงานนี่ที่ขอไปให้ได้
คุณแม่เนาะปีสี่ ในมหาลัย
ขอฝากไว้ตรงนี้ อ่ะมันจะล้ำสดๆให้ฟังจากก่อน ลูก
ลำลองเนาะ
หยับเข้ามาเนาะ
ยับ
ใกล้ๆเอามาละเดี๋ยว
เสียงมัน
เนาะ
เสียงจะค่อยดังดี
นั่งมาลูก สิล้ำสดสดบ่มีแขนดอกหมอแขนยังบ่ทันเข้ามา สิล้ำสดสดภาษีว่าพ่อเสีย ก่อสลัดต้องมีฟ้าเด้ อันมีฟ้ามีแล้วบัดนี้มีแม่พร้อมเอ๋ยมีนี่แล้วออกห้อยพร้อมเด้ แบบดิ้งดองนั่นแหละแบบดิ้งดองเอาไปตลกนั่นล่ะ อันนี้เป็นคนลำเนาะ เป็นคนลำลำลำยาวลำลองยาว บ่แม่นลำเพลินบ่แม่นลำเออ ลำยาวมีมีโอขึ้นก่อนโอทำนองอุบล โอ้ย โอ้ย ฟ้าเอ้ยฟ้าห้องยนเสียงยนยนฟ้าห้องทรง เหลือวัดนี้พี่ปอลำลงไปต้องในฟ้าหำอองขานิ่งนอง ผู้พันงาม ขานิ่งนองผู้พันงามนั่นละคำเอ้ย โอ้ยน้อย โอ้โอ้โอ้ ละนาง เหลือวัดนี้ฟังก่อนพี่น้องเอ้ยสลาวอยู่สหรัฐอเมริกาเอ้ยในวาระดิถีปีไม่นี้ปอฉลาดบ่มีอย่างนี้แต่สกสส่งแฟนดังบานให้มาบนบันเอิญหลวงพ่อน้องทั้งสี่อำนาจคุณมาเสียจะมาปกซอยป้องสนองให้อยู่เจริญปีไม่แล้วแก้วลังน้องลงมือน้องพี่น้องให้เลี่ยนท้องได้เหลืองหุ่งเฮืองเมืองฟ้าสมเด็จองค์ของข้าขอได้จาก ของตุ่มหุ่งทีสมเด็จองค์บารมีสมเด็จองค์อยู่เก่าอย่ามีเศร้าดอกวันวังศาสนาพี่น้อง ขึ้นเสือดองเสียงเสียเรื่องเรื่องของไทยกูองค์ของเดมขอให้คำสอนที่บุตร เจ้าหงเมื่อเด้อผู้อยู่กรุงอยู่บ้านหากขามดอกบาดอนขออย่ามีเรื่องห่อนปีใหม่เสมาหามอันโลคาและวัดไอเสียงไก่ไหลลางให้มีสุขสมสั่งปัญญาอย่าตกต่ำเด้อเมียเด้อผมฉลาดหมอลำสิมาขอส่งตอนพรให้ผู้สุคนล้มเมื่อร้อง โอ้ย โอ้ย ยนาม ลมเอ่ยลมลมพัดมันทั้งกามเชียงเหนือตะวันออกพัดอมอกหัวสองตาหนีเวียนในห่างไกลผู้น้อยจุ่มให้บ้านคือดังมารู้หมายทั้งในสิบเป็ดต้องใจกลายเป็นลอยตักตึงคนผู้น้อยกลายเป็นผู้ใหญ่ผู้เป็นใหญ่ก็ใหญ่กลายขันมันนั่นถอยผู้น้องน้อยสอบแจงเลี้ยนดีผู้มีหน้าเคยดำยาสิมีฝนแรงมีสวนแต่งสวนมอนสวนมอนให้เจ้ามอนให้แม่เด้อถึงปีไม่ยาสิฮอนสอนกันนอกกองไว้มีหัวควายของอะไรจะลูกแม่มาเสริมสาธุเด้อ โอ้ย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 นามสาธุเด้อก็แม่เสริมสิกลัวเดิมปีแล้วให้เงินคำคำแก้วไหลมาใส่ใจให้พี่น้องชาวลาวอยู่สหรัฐมีหลายมีกว่าปีเก่าคุณใบใส่ยาสิลงพวกคุณพ่อคุณแม่น้องนุ่งเพื่อนสนิทมิตรสายก็ได้ทุกทุกคนอยู่ทางสหรัฐอเมริกาเอ้ยทุกทุกคนคอยพุ่งขึ้นสู่ความดีคอยมีความหวังดังมาโนหมายไว้ให้ขึ้นมาละไม่หอมไก่ดอกเท่าทั่วย้อมือใส่เนื้อหัวปีไม่มาผ่านแล้วคือพรแก้วลาดทรงไปเมื่อใดๆคือทานสมัยกับภรรยาเซี่ยวเก๋อสายแก้วจำปี จำปีพร้อมภรรยาของเพิ่นได้มาหอดปาดข้างกามฝ่ายอุบล มาสี่คนหน้าคนมือจอนโอ้ยฟังเอาเด้ออีพอนี่เสียงปอฉลาดน้อยมาตอนพ่อแม่เฮาบัดนี้เป็นยังไงหมู่เจ้าสหรัฐอเมริกาสุขสบายกันหมดอยู่ดีสบายบ่หมอลำปอง จิตอยากมาเห็นหน้าลุงตาป้าแม่อยากเห็นพวกพี่น้องสหรัฐอยู่สหรัฐอเมริกาเทียงเที่ยวไอ้บุญคอยเอง หากบ่ได้เด้อคนใหญ่ โอ้ยน้อย โอ้ย ละนาง
โอ้ยคนหัวลุก
พอดี